ใส่ดีได้เลย ซื้อมาเลย
ฉันคิดไว้แล้วเชียว
คิดอะไร คุณคิดอะไรของคุณ
ก็ที่กลับบ้านดึกดื่นนี่ไง ไฟถนนไม่เปิดกลับบ้านไม่ได้ใช่ไหม
นี่คุณ คุณคิดว่าผมไปทำอะไรมา คุณคิดว่าผมนอกใจคุณเหรอ
ก็จะไม่ให้คิดได้ยังไง ใครที่มันไปกับคุณวันนั้น ใครที่มันโทรหาคุณ และอีหน้าด้านคนไหนที่มันส่งข้อความมาหาคุณล่ะ
นี่คุณ แอบดูโทรศัพท์ผมเหรอ ไม่มีมารยาท
ทำไมฉันจะดูไม่ได้ มีความลับอะไรนักหนา
ความลงความลับอะไรกัน ก็มีแต่เรื่องงานทั้งนั้น
งานบ้างานบออะไรถึงต้องคุยกันทุกวัน วุ่นวายทำกันถึงตีสองตีสาม งานบนเตียงน่ะสิไม่ว่า
นี่คุณ
ฮะฉันพูดแทงใจดำเหรอ
ผมว่านะ ถ้าคุณว่างมากจนทำให้คุณเป็นแบบนี้ ไปหาเพลงมาฟัง ไม่ก็ไปดูหนังพักผ่อนบ้างก็ได้ จิตใจจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน
ไม่ฟังไม่ดูอะไรทั้งนั้น คนกำลังถูกแฟนนอกใจ คงจะไม่มีอารมณ์ทำเรื่องที่คุณพูดหรอก ฉันถามคุณเถอะ ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไง
โอ๊ย ชักจะไปกันใหญ่แล้ว เอาไว้ให้คุณอารมณ์เย็นลงกว่านี้ก่อน แล้วเราค่อยมาคุยกัน ตอนนี้ผมเหนื่อยและอยากอาบน้ำ ง่วงมากด้วย
นี่คุณ อย่าเดินหนีฉันนะ กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องนะ
พอแล้ว
นี่คุณ